ข้อ 7 นะคะ โจทย์คือ 77x ยกกำลัง 4 บวก 170x ยกกำลัง 2 บวก 77 ถ้ามองผิวเผินนะคะ นักเรียนจะคิดว่ามันสามารถดึง 7 ออกมาได้ใช่ไหมคะ แต่ว่า 7 นะคะ ไปหา 170 ไม่ลงตัว ดังนั้นเราจะดึง 7 ออกมาไม่ได้นะคะ ดึง x ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าพจน์ที่ 3 หรือว่าพจน์สุดท้ายของเราเนี่ยไม่มี x เห็นไหมคะ ดังนั้นใช้วิธีการดึงตัวประกอบร่วมก็ไม่ได้นะคะ หรือจะทำให้เป็น กำลังสองสมบูรณ์ดี มีอะไรที่ยกกำลังสองเราได้ 77 มีไหมคะ ก็ไม่มีเนาะ ดังนั้นจะใช้กำลังสองสมบูรณ์ก็ไม่ได้ ผลต่างของกำลังสองได้ไหม ก็ไม่ได้นะคะ จัดให้อยู่ในรูปของผลบวกหรือผลต่างของกำลังสามได้ไหมคะ ก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย เพราะว่ากำลังเป็นเลขคู่ทั้งคู่เลยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องใช้แนวคิดจากการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2มาช่วยค่ะ แนวคิดนี้นะคะจะทำแบบนี้ค่ะ แยกให้เป็น2วงเล็บค่ะ แล้วก็หาพจน์หน้า เนื่องจากว่าเป็นบวกทั้งคู่นะคะ ก็สามารถใส่เครื่องหมายเชื่อมได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นบวกลบ ไม่ใช่นักเรียนจะใส่บวกลบได้นะคะ นักเรียนต้องดูทีละพจน์นะ ทีนี้บังเอิญข้อนี้มันเป็นบวกบวกทั้งคู่นะคะ ก็ใส่เครื่องหมายรอได้เลย วิธีการทำนะคะ ก็คือหาพจน์หน้าค่ะ ที่คูณกันแล้วได้พจน์หน้าตัวนี้ หา2ตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะ ของแต่ละวงเล็บคูณกันแล้วจะต้องได้พจน์หน้าของโจทย์ ต้องได้ 77x ยกกำลัง 4 นั่นก็คือ 7 x ยกกำลัง 2 กับ 11x ยกกำลัง 2 นั่นเองนะคะ ทีนี้พจน์หลังค่ะ หลังคูณหลังต้องได้หลังถูกไหมคะ ก็ต้องหา2ตัวที่คูณกันแล้วได้ 77 นะคะ ซึ่ง2ตัวนี้ก็คือ 7 กับ 11 ถูกไหมคะ มี 7 กับ 11 77 กับ 1 มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ มีแค่นี้นะคะ ดังนั้นเราต้องเลือกค่ะ เวลาเราเลือกนะคะ เราต้องคิดถึงพจน์กลางด้วยนะคะ เวลาเราใส่ไปแล้ว แล้วเวลาเราไปหาพจน์กลาง พจน์กลางจะต้องเป็นจริงด้วยนะคะ จะต้องได้170x ยกกำลัง 2 ด้วย ดังนั้นเรามาสุ่มดีกว่าค่ะ ครูขอสุ่มเป็นตัวแรกแล้วกัน 7 กับ 11 พจน์หลังได้ถูกไหมคะ7คูณ11ได้77ทีนี้ไปตรวจสอบพจน์กลางกันค่ะ ได้ 170x ยกกำลังสองหรือเปล่า ไปตรวจสอบนะคะ เอา 7x ยกกำลังสองคูณ11ค่ะได้ 77x ยกกำลังสอง เอา7ค่ะไปคูณ11ได้ 77x ยกกำลังสองค่ะแล้วเอามาบวกกันค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ 170x ยกกำลังสองหรือเปล่า7บวก7ได้14ใส่4ทด1นะคะ7บวก7ได้14ทดอีก1เป็น15ถึงไหมคะ ไม่ถึงใช่ไหมคะดังนั้นเราจะใช้7กับ11ในตำแหน่งนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะดังนั้นเปลี่ยนนะคะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็เปลี่ยนมันคือการสุ่มนั่นเอง ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ได้ก็แค่เปลี่ยนนะ แต่ว่าเปลี่ยนของครูนะคะไม่ได้เปลี่ยนไปเอาตัวใหม่นะคะยังเอาตัวเดิมอยู่นะแต่แค่สลับตำแหน่งเมื่อกี้เอา7ไว้ วงเล็บหน้าใช่ไหมคะเปลี่ยนใหม่ค่ะเอา11มาไว้วงเล็บหน้าบ้างค่ะเอา7ไปไว้วงเล็บหลัง แล้วเรามาหา พจน์กลางกันค่ะ หน้าคูณหลัง 7x ยกกำลัง2คูณ7 7 7 40เท่าไหร่คะ 49x ยกกำลัง2นะคะต่อไป หลังคูณหน้า11คูณ11 11 11เป็น121นะคะ x ยกกำลัง2เอามาบวกกันค่ะ ได้ x ยกกำลัง2เนาะ9บวก1ได้10ค่ะใส่0ทด1 4บวก12ได้16ทดอีก1เป็น17อ้าวบังเอิญ ได้พอดีเลยค่ะ 170x ยกกำลัง2ดังนั้นนะคะ คำตอบของเรา ก็คือ ตอบได้ยังคะคำตอบของเราคืออะไรดังนั้น 77x ยกกำลัง4บวก 170x ยกกำลัง2บวก77แยกตัวประกอบได้เป็น 7x ยกกำลัง2บวก11คูณด้วย 11x ยกกำลัง2บวก7จบแล้วค่ะยังไม่ทันสุ่มถึงตัวนี้เลยนะคะแค่ตัวแรกก็ได้คำตอบซะแล้วแค่สลับตำแหน่งกันเท่านั้นเองนะคะ โอเคข้อ10จบแล้วค่ะ ข้อ16 512 ลบ y ยกกำลัง 6 นะคะ ข้อนี้เราจะใช้ผลต่างกำลังสองก็ไม่ได้ เพราะว่า 512 นะคะ มันไม่สามารถหาจำนวนใดที่ไปยกกำลังสองเราได้ 512 นะคะ แต่ว่าสามารถทำให้อยู่ในรูปของกำลัง3ได้ค่ะ เพราะว่า 512 นะคะ มันเท่ากับ 8 ยกกำลัง3ค่ะ แล้วก็ y ยกกำลัง6นะคะ มันก็สามารถทำให้อยู่ในรูปของกำลัง3ได้เช่นกันค่ะ ได้เป็น y ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง3แบบนี้นะคะ แสดงว่าข้อนี้เราจะใช้ผลต่างของกำลัง2ไม่ได้นะคะ แต่ว่าบังเอิญทำให้เป็นผลต่างของกำลัง3ได้นั่นเอง เพราะว่าไปดูค่ะ ตัวหน้าก็ทำให้ยกกำลัง3ได้ ตัวหลังก็ทำให้ยกกำลัง3ได้ ดังนั้น 512 ลบ y ยกกำลัง6ก็จะเปลี่ยนได้เป็น 8 ยกกำลัง3ลบกับ y ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง3ได้แล้วค่ะ หน้ายกกำลัง3ลบหลังยกกำลัง3นะคะ แยกตัวประกอบได้เป็นหน้าลบหลังคูณหน้ายกกำลัง2บวกหน้าคูณหลังบวกหลังยกกำลัง2ดังนั้นก็แยกตัวประกอบตามสูตรได้เลยค่ะ หน้าลบหลัง 8 ลบ y ยกกำลัง2คูณกับหน้ายกกำลัง2 8 ยกกำลัง2บวกหน้าคูณหลัง 8 คูณ y บวกหลังยกกำลัง2 y ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2มาทำแต่ละตัวให้เป็นผลสำเร็จนะคะ <coughs> เราก็จะได้ 8 ลบ y ยกกำลัง2คูณกับ 8 ยกกำลัง2ได้ <coughs> 8 8 64 นะคะ บวก 8y บวก y ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2เป็น y ยกกำลัง4เสร็จแล้วค่ะข้อนี้ดังนั้นสรุปได้ว่า 512 ลบ y ยกกำลัง6แยกตัวประกอบได้เป็น 8 ลบ y ยกกำลัง2คูณ64 บวก 8y บวก y ยกกำลัง4ค่ะ